ครับผม มาจากวัดโสมนัส มาพระจำพรรษากัน สิบหกรูปในสี่สิบ สี่ครับ
หลวงพ่อว่าดังๆครับหลวงพ่อบ่ค่อยได้ยิน
หลวงพ่อได้ยินเลยครับ
ได้
มา กราบ คารวะ ขอคุณบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในระยะเข้าพรรษา พร้อมรับ ขอความอนุเคราะห์ ในคุณหลวงพ่อ ช่วยให้โอวาทบรรยายธรรมในการฝึกฝนตัวเองในช่วงพรรษานี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนัง อวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ อวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ อวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต
สัพพะปันเตติเมกมิตปา
ธรรมามะภันเต
สัพพะตุเมติเมกมิตปา
ธรรมามะภันเต
สัพพะตุเมติเมกมิตปา
ธรรมามะภันเต
มีเสียง
เปิดเปิดไมค์ได้เลยครับหลวงพ่อ
ต้อง ขอพูดกับ อาจารย์สุริยากับคณะสงฆ์ รู้สึกว่าภูมิใจ อาจารย์สุริยา เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ในลูกศิษย์หลวงพ่อเทียน กว่า คุณวุฒิในด้านธรรมะ อยู่ที่นี่ก็ยังหวังพึ่ง อาจารย์สุริยาอยู่ โดยเฉพาะในวิชากรรมฐาน ถือว่า เป็นเสาหลักอันหนึ่ง ในภาคอีสาน ใครๆก็รู้ที่นี่ ป่ามหาวันป่าสุคะโตภูเขาทอง อยู่ที่นี่รู้จักอาจารย์สุริยาหมด ญาติโยมก็รู้จัก เราฐานะที่เป็นลูกศิษย์ ผมก็เป็นลูกศิษย์ที่มีครู ศิษย์ของพวกเราสอนให้เคารพกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน ถ้าเคารพครูต้องเคารพทุกชีวิตในโลก ครูของเราสอนอย่างนี้ จึงเป็นหัวใจของพวกเราที่ สมานสามัคคีเป็นกัลยาณมิตร ที่แน่นแฟ้น ในชีวิตหนึ่งขึ้นมา เพราะว่า ฐานะที่เป็นลูกข้อเดียวกัน ได้รับคำสอนอันเดียวกันรสชาติอย่างเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน ครูของเรามี สอนให้เรารู้จัก ธรรมะรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้จักบุญจักบาปรู้จักศาสนา รู้จักพระพุทธเจ้า เกิดมาอายุสามสิบปีไม่เคยมีครูที่ไหนมาสอน พ่อแม่ก็ไม่ได้สอน นี่หลวงปู่เทียนเป็นครูสอน ให้ยกมือเคลื่อนไหวรู้สึกตัวมีสติดูกายเคลื่อนไหวเห็นใจมันคิด หมดเลย ชีวิตเราจะมีเท่าไหร่ แปดหมื่นสี่พันอย่างที่มันเกิดกับกายกับใจเข้าคิวให้เราดู เข้าคิวให้เราดูได้สัมผัส เพราะเรามีเกณฑ์ชี้วัดมีสติ เป็นเกณฑ์ชี้วัด เป็นตัวเฉลยได้ทุกอย่าง รู้สึกพอใจในคำสอนนำมาปฏิบัติสัมผัสดูแล้ว คุ้นเคย กับความรู้สึกตัว อะไรเกิดขึ้นรู้สึกตัวอะไรเกิดขึ้นรู้สึกตัวเนี่ยคุ้นเคยมากชำนาญพอสมควร เมื่อมาชำนาญ ที่เกิดความรู้สึกตัวกับ อาการหลังตาที่เกิดขึ้นกับกายกับใจ มันก็เป็นประโยชน์เป็นผลมันชำนาญในการ ใดเขาชำนาญในมีประโยชน์ในทางนั้นอันนี้ชำนาญในชีวิตจริงๆ ธรรมะ มีสติเป็นเจ้าของกายมีสติเป็นเจ้าของจิตใจ เห็นตัวเอง ได้ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือกายได้ช่วยเหลือจิตใจ คิดถึงบุญคุณของพ่อของแม่ คิดบุญถึงบุญคุณของทุกอย่าง อ่อนน้อมลงมาเคารพทุกอย่างเป็นดินแผ่นว่าอากาศอาหารการกิน มีเมตตากรุณาเกิดขึ้นอย่าง มากมายได้ช่วยตัวเอง ยิ่งเวลามันหลงได้รู้สึกตัวนี่ มันเป็น งานชอบเป็นการกระทำที่ชอบที่สุด นั่นเรื่องอะไรที่ชอบเขาก็เปลี่ยนร้ายเป็นดี ในชีวิตของเราที่มันเกิดไม่ดีขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเรื่องดีขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่ใช่เราคนเดียวก็มีอาจารย์ศรียาหลายชีวิต ที่เกิดมาร่วมกันเห็นหลวงพ่อเทียนได้รับคำสอนเหมือนกัน ก็กลายเป็น พี่เป็นน้องเป็นทายาทขึ้นมาในทางศาสนาขึ้นมา แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่หนึ่งเดียวที่เราเป็นอันเดียวกันอยู่ เวลานี้ ผมเองก็หมดสภาพลงเสียงก็ไม่มี หูก็หนัก อะไรหลายอย่างที่มันใช้การไม่ได้ หรืออยู่เรื่องเดียวคือสติ ไม่รู้จักแก่จักเฒ่ากับอะไรเลย เคยตายก็ไม่ได้จะตายเพราะความตายเคยเจ็บก็ไม่ได้เจ็บเพราะความเจ็บ สตินี้ จึงเป็นหลักชีวิตได้ชีวิตไม่ใช่ได้เลือดได้เนื้อชีวิตชีวิตคือมัน ไม่เป็นอะไร ได้มาจากรูปจากนามมาต่อยอดใหม่ได้ยอดใหม่ จากการฝึกวิชากรรมฐาน ทุกท่านทั้งหลายคงได้สัมผัสได้บ้าง รสพระธรรมธนรสทั้งปวง จะมีจิตเป็นจิตที่มีครู สอนให้พวกเราเคารพกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกันเด็ดขาด มีความเด็ดขาดมีเกณฑ์ชี้วัดตัดสินใจด้วยความชอบธรรมทุกอย่างในโลกนี้ เป็นมาตรฐานของชีวิต หนึ่งละอาจจะไม่ ทำความเอากายใจมาเป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่เอาเรื่องกายเรื่องใจมาเป็นสุขเป็นทุกข์เด็ดขาด เราจะไม่เอากายเอาใจไปเบียดเบียนคนอื่นให้เป็นทุกข์เด็ดขาด ไม่มีความเด็ดขาด ก็ได้มีอานิสงส์จากการศึกษาปฏิบัติธรรม ทำให้ชีวิตเป็นชีวิตใหม่ขึ้นมา ใหม่จริงๆบริสุทธิ์จริงๆ นี่ธรรมะทำเราเป็นหนึ่งเดียวกัน อาจารย์สุริยากับหมู่สงฆ์ที่มาจาก โสมนัส วาละ โสมนัส วนะ ลามวนาลาม ต่อให้ ต่อให้สักหน่อยนะ โสมนัสวนาลาม อารามของ ผู้อยู่ของ สงฆ์ เป็นป่า มีเขื่อนไม่แม่น้ำ บรรยากาศดีไม่แพ้ที่นี่เหมือนกัน ที่นี่ก็ไม่แพ้โสมนัสเหมือนกันนะ สำหรับปกติผมอยู่ บรรยากาศ ลมพัดมาจากศูนย์เลขศูนย์อากาศที่นี่ตั้งต้นจากเลขศูนย์ไม่ถูกปรุงแต่งไม่เปื้อเปื้อน กับมลภาวะอะไร รับศูนย์ ชีวิตก็เป็นศูนย์สิ่งแวดล้อมก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกกันเข้ากันศูนย์ก็ยิ่งเป็นศูนย์มากมากขึ้น ไม่มีค่าอะไรที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์ อากาศก็ไม่ทำให้อะไรเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นโทษ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ ผมจะมัวซ่อนตัวอยู่ที่นี่กับหลวงปู่กรม อาศัยเพื่อนอยู่ที่นี่ นะ เจอแล้วอายอายเพื่อนเหมือนกันนะ เราอยู่ที่ไม่ได้วัดภูเขาทองวัดภูหลงวัดป่าสุคะโต สมท่าจะไม่ดีจะไปอาศัยอาจารย์สุริยาที่ watsomphanas ว่า วัดนายามวัดนาราม ก็อาจจะเป็นไปได้สักวันหนึ่งเนาะ เมื่อนั้นไหนคือว่ามีหวังอยู่มีหวังหวังลิบหลี นะ ก็ ถือว่าเป็นลูกพ่อเดียวกัน น้องใจ อาจารย์สุริยาที่พาสงฆ์มาอยู่ที่นี่มายากลำบากต้องขอโทษด้วย มาที่นี่ เกิดจะมาได้ก็รูปนกคุกคาน นึกว่าฝันว่าอาจารย์สุริยาจะมาถึงที่นี่ ก็มากันทุกปี นี่กัลยาณมิตรแท้ๆเป็นหนึ่งเดียวแท้ๆชาติทั้งชาติก็เป็นอย่างนี้ พวกเราเป็นอย่างนี้กันทั้งชีวิตในชาตินี้ที่เกิดมาร่วม โลกมีศาสนามีครูอาจารย์สมบัติกับธรรมะเป็นเดียวกันตั้งชาติเลยทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะพรรษาไตรมาสสามเดือน ญาติโยมแม่ชีทุกคนก็เช่นเดียวกัน เป็นบริษัท ให้ธรรมะของเรามันเจริญก้าวหน้าร่วมแรงร่วมใจกัน ปฏิบัติธรรมกัน อยู่ที่นี่ผมก็ มีเพื่อนมีมิตรอาศัย ผมก็ดูแล้วผมตายไปก็คงไม่เป็นไรที่นี่ให้อยู่กันได้ ในพระก็พอที่เป็นที่พึ่งได้ เข้มแข็งอาจารย์ไพศาลเป็น ฝ่ายปกครองที่ใหญ่ ใครๆก็เคารพ นอกจากนั้นก็มีฝ่ายต่างๆวิปัสสนาอาจารย์มี ฝ่าย อธิการต่างๆทั้งแม่ชี โดยพ่อแม่ชีนี่กำลังเข้มแข็ง มากที่สุด เป็นกำลังนำหนึ่งในพุทธศาสนาโดยบริษัทของทั้งสี่นี่แม่ชีผู้หญิง ไม่ใช่เพราะแม่ชีเป็นผู้หญิงวาสิกา ผมก็ป่วยมานี่ก็มีผู้หญิงคุณหมู ช่วยดูแล บางอย่างผมต้องว่าเป็นลูกของคนหูด้วย ช่วยดูแล คิดให้ เพราะนั่นนี่ก็ ให้ดูแลกันดีๆสามัคคีกันดีๆแม่ชี พระสงฆ์ อยู่ร่วมกัน หุ้นส่วนเดียวกัน ถ้าอยากจะตั้งสถาบันแม่ชีขึ้นมา แม่ชีคุณธรรม ของกรบผู้หญิง บางอย่างพระยังไม่ได้เลย เราทำแบบได้ดีเหมือนกันให้เคารพกัน มองแม่ชีมองเพศหญิงเหมือนกับแม่ของเรา แม่ชีผู้หญิงมองพระสงฆ์เหมือนกับพ่อของเรา เหมือนกับพ่อแม่ของเรา ไม่ผิดเลย เป็นเพศพ่อเป็นเพศแม่เคารพกันอย่าล่วงเกินกัน พวกเราก็จะเลินในคุณธรรม และมองไปแบบอื่น ต้องหาสายการ นี่มีเสียงที่พูดเราได้มากเลย ก็ขอกล่าวสมโภชขาเป็นทางธรรมต้อนรับ คณะที่มาที่นี่ด้วยความ ดีใจชื่นใจเป็นสิ่งที่ สัมผัสด้วยหัวใจของเรา มีชีวิตชีวาขึ้นมา พอจะมีที่พึ่งอาศัย มีการแสดงออกในความดีของหมู่คณะ เราได้เห็นถึงวันนี้แล้ว ก็เป็นความสุขวันหนึ่งสำหรับคนแก่ เหมือนกับคนแก่เห็นลูกเห็นหลาน กินข้าวให้ดูก็อิ่มแล้ว พูดให้ฟังก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว ทำให้ดูก็อิ่มใจแล้ว คนแก่มักจะกินอาหารทางจิตวิญญาณมากกว่าอาหารทางกาย ถ้าเราปรุงอาหารทางจิตวิญญาณให้คน แก่นี่ จะมีชีวิตชีวา น่าทำให้หิวก็หายความดีของลูกของหลาน ก็จะตายง่าย คนแก่หิวความดี ของลูกของหลาน เป็นอย่างนั้น ถ้าใครไม่เคยเจออาจจะไม่รู้แต่คนที่เจอแล้ว จึงมาเห็นอกเห็นใจคนเจอคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เสียใจ นี่ไม่ได้ทำอะไรถึงกับความถูกต้องทั้งหมด พอคิดได้ พอเราเจอเราคิดได้แม่พ่อก็หมดไปแล้ว ถ้าเขายังมีพ่อมีแม่อยู่ให้รีบทำความดีให้เขาตกปกป้อง พระสงฆ์ก็เหมือนกันแม่ชีก็เหมือนกันญาติโยมเหมือนกัน ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วกับพ่อกับแม่จะไม่เสียใจ พ่อแม่โรคหมายตายไปก็ไม่เสียใจเราทำดีที่สุดแล้ว นี่เราเป็นนักบวชนี่ ไม่พูดให้พ่อแม่ฟังสักคำหนึ่งก็ยังดีว่า แม่ไม่ลูกชายคนนี้ไม่เร็วนะแม่นะพ่อนะ ลูกชายของพ่อของแม่ไม่เร็วหรอกนะ นี่ว่าตอบแทนค่าน้ำนมของแม่ได้ จะไม่เป็นส่วนชั่วเด็ดขาด จะไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เด็ดขาดจะไม่ทำคนอื่นให้เป็นทุกข์เด็ดขาด ลูกชายของแม่ลูกสาวของแม่ พูดให้แม่ฟังลองดู จะได้ชื่นใจ แสดงออก ก็ ตอนนี้ก็คงจะพอเนาะ ได้ขอหน่วยพรในพวกท่านทั้งหลายคณะของอาจารย์สุริยา อาสองญาโยมแม่ชีทุกคน จงมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแต่อายุวันนะสุขภนะ ประกอบกิจการงานอันชอบปฏิบัติธรรม ให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมเบื้องสูงในศาสนาสมมาสัมพุทธเจ้า คือมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกท่านทุกชีวิตเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปุจิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจโตสัพเพปุเรโตสังกปา ยันโตปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวัชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตาปุจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ให้ทั้งหมดเลย นะโอ้ อ๋อ เดียว เดี๋ยวโง่เนาะ อันจะคนละก็มีเจ๋งแค่
กายนะวาจายวเจตสวานอาจาริเยภุกัมมังปะตังมยายัง อาจาริโยปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวาอาจาริเย